บูชา ปุณมีดิถี วันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดตามจันทรคติของประเทศไทย แต่ถ้าหากเป็นประเทศอินเดียก็จะนับวันนี้เป็นวันเพ็ญเดือนสี่ เป็นวันที่ เกิดขึ้นของ ธรรมรัตนะและสังฆรัตนะ หมายความว่าวันที่พระพุทธเจ้าทรง แสดงพระธรรมเทศนาครั้งแรกของวันนี้ วันที่ฟังธรรมเสร็จแล้วบรรลุอริยบุคคลก็วันนี้ ฉะนั้นวันนี้รวมกันสองวันเลยคือวันธรรมกับวันสงฆ์ ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยญาติโยมที่ เกิดเหตุกระทันหันซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสท่านไปรับพระยศวันที่หก เดินทางวันที่หกแล้วก็ ไปนอนพักที่ เรือนรับรอง แล้วเกิดอาพาธกระทันหันเข้ารับรักษาโรงพยาบาลในวันที่ วันที่หก หกมาเจ็ด ก็คือศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์ น พอดี ตอนนี้รักษาอาการอยู่ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น ให้ยาฆ่าเชื้อให้ครบหมอตรวจพบว่าตอนนี้ติดเชื้อในกระแสเลือด ตอนนี้รักษาดีขึ้นแล้วตามลำดับแล้วก็ให้ยาครบสิบสี่วันจึงจะอนุญาตให้กลับวัดได้ ปีนี้วัดเรามีพระ จำพรรษา จะเข้าจำพรรษาทั้งหมด ฟังให้ดีนะ เดี๋ยวสิมาถามเลยเรื่องพระวัดป่าจำพรรษาจะโผล่ ยังไปใส่ไม่ใส่กระถามอยู่แต่คำเดียว สำหรับแบตลอตเตอรี่หันแบตรถยนต์หายกระถามแต่แบตเพชรจังไหนมันหายไปแล้ว ปีนี้จะมีพระจำพรรษาทั้งหมด มันใจจดใจจ่อเพราะมันเลยออกไปแล้วนะ ยี่สิบสามรูป ซึ่งตอนนี้ก็อาพาธอยู่ สองรูป ก็คือหลวงพ่อชิด อันนี้รักษาการที่กุฏิ แล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดอยู่ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ ผู้ใดอีก อ่าแล้วก็ อาจารย์บางเทียนรูปหนึ่ง ก็สาม ก็คอย เหตุป่วยนั่นแหละป่วยนั่นก็โดน ห้าครับท่านรองเจ้าอาวาสรูปแรก ก็ทั้งหมดยี่สิบสามรูปแต่อาจจะภาวนาเข้าอธิษฐานเข้าพรรษาเนี่ยยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดรูป เพราะว่าหลวงพ่อเจ้าอาวาสกับพระที่อุปถัมภ์ท่านอยู่โรงพยาบาล อันนี้ท่านจำพรรษา ส่วนในวันนี้ ก็เป็นวันที่พวกเราทุกคนได้มาร่วมกัน ปฏิบัติหน้าที่ของพุทธบริษัทก็คืออุปถากอุปถัมภ์ค้ำจุนพระภิกษุสามเณร ด้วยสิ่งที่เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ ก็คือเรื่อง การกระทำเกี่ยวกับบุญ มีสามประการหนึ่งให้ทาน อาหารการกินเยอะเต็มโต๊ะจะพระสีเหลืองสารอย่างเห็นท่านกับเขาไปอิ่มแล้ว เหลือจากพระ ก็ตกเป็นของแม่ขาว ผู้มาประพฤติปฏิบัติธรรม เหลือจากแม่ขาวก็เป็นของสาธุชนคนที่มาวัด เหลือจากสาธุชนคนที่มาวัดก็ตกให้หมูให้หมาให้แมวตามวัดตามวา ฉะนั้นวันนี้เราให้ทานครบมาที่เดียวครบทั้งหมด ให้พระสงฆ์ ไม่มีพระสงฆ์ไม่มีเนรอยู่นะ สอง รักษาศีลเมื่อกี้ว่าสมาทานไปแล้วศีลห้า งดเหล้าเข้าพรรษา บางคนก็ไม่รับศีลห้าเพราะว่ากลัวบวชไม่ได้ รับเอาแค่ศีลสี่ข้อพอ ก็ศีลห้าแล้ว วันนี้มันก็บอกว่าวันนี้งดเหล้าเข้าพรรษาพอวันพรุ่งนี้เข้าพรรษามันก็กินเหมือนเดิม เพราะว่ามันงดเหล้าเข้าพรรษามันก็จะเพราะวันเข้าพรรษา ศีลเอาไปแล้วก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ศีลแปลว่าปกติ คนที่มีความปกติความเป็นมนุษย์เนี่ย จะไม่เบียดเบียนผู้อื่น จะไม่ลักขโมยสิ่งของผู้อื่น จะมีสัทธารสันโดษก็คือยินดีในคู่ครองของตนเอง จะไม่ พูดเท็จหลอกลวงเพ้อเจ้อมีความซื่อสัตย์ต่อตัวเองและผู้อื่น และสุดท้ายก็คือดำเนินชีวิตอย่างมีสติ นี่คือศีลทั้งห้าข้อ เมื่อรับแล้วก็นำไปประพฤตินำไปปฏิบัติ ส่วนการจะปฏิบัตินั้น ไม่ปฏิบัตินั้นเป็นเรื่องของเรา พระไม่สามารถไปบังคับได้ พระพุทธเจ้าไม่สามารถไปบังคับได้แต่ว่าเป็นวางเป็นแนวเป็นฐานให้เราท่านทั้งหลายได้นำไปประพฤติปฏิบัติ สุดท้ายก็คือการเจริญจิตภาวนา การเจริญจิตภาวนานี้ตอนไหน ตอนที่ท่านทั้งหลายกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบุคคลที่ล้มเสียหายตายเสียจากไปแล้ว ตอนนี้เนี่ยท่านทั้งหลายไม่นึกถึงคิดถึงเรื่องอะไรนึกถึงแต่คนที่ตายไปแล้ว เทน้ำก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเรียกชื่อคนนั้นปู่ย่าสังกะสีตายตั้งแต่ สองพันสี่ร้อย กว่าก็ลุกขึ้นมารับส่วนบุญส่วนกุศลจากลูกจากหลาน ก็ให้เราไปพูดไปเกิดจะเทียนแน่นอน ตายแต่แต่ดูก็เอ่ยออกมาอยู่ว่า เพราะอะไรเพราะความเป็นห่วงเป็นใยในหน้าที่ของลูกของหลาน ฉะนั้นทั้งสามประการที่อาตมาพูดมาเบื้องต้น ทาน ศีลและภาวนาในเบื้องต้นเราก็ทำได้ครบภายในหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงตั้งแต่เรามาวัดจนถึงบัดนี้ ฉะนั้นขออนุโมทนา กับทุกคนทุกท่าน ที่มาร่วมกันทำบุญตักบาตรในเช้าวันอาสาฬหบูชาเพื่อวันที่สิบห้าค่ำเดือนแปด ในวันที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดในวันนี้ขอบุญกุศลใดที่เราท่านทั้งหลายได้ตั้งจิตตั้งใจ เจตจำนงประสงค์กระทำดีแล้วตั้งแต่อดีตชาติก็ตามปัจจุบันชาติก็ตาม จงเจริญให้ท่านทั้งหลายด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณ ธนสารสมบัติปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแก่ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญ